สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล สวัสดียามเช้านะคะ แล้วก็บางทีก็ว่าง ก็ให้อาหารปลา บางวันไม่ว่างไม่มีเวลาก็ไม่ได้ให้นะคะ ก็ให้ปลาหากินเอง อันนี้แอดก็ จะมาให้อาหารปลา ก่อนรดผักนะคะ แล้วก็นึ่งข้าว เดี๋ยวก็จะอาบน้ำเพราะว่ารอแอดไนกลับมาก็จะล้างกุ้ง ทำความสะอาดกุ้งล้างหัวอาหารล้างอะไรออก เพราะว่าปลาก็หากินเองบ้างเนาะ ถ้ารอแต่เราหาให้กินก็คงจะอดนะคะเนาะ ปลาเขาก็คงหากินดิน กินหญ้า กินอะไรตามภาษาเขานะ ปกติเราไม่ได้ให้เขาก็ จะหากินเอง ปลาแอก็เยอะอยู่นะคะ ปลาช่อนเนี่ยชอบมากินเขาตลอดเลย โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ